มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ รักไทย รักการอ่านค่ะ ปิดท้ายที่นิทานสำหรับเด็ก วันนี้ไอติมจะเล่านิทานอีสปเรื่องชายหนุ่มกับม้าพยศไปรับฟังกันเลยค่ะ ชายหนุ่มคนหนึ่งคิดว่าตนเองเป็นคนที่ขี่ม้าที่เก่งที่สุด เมื่อเห็นม้ากินหญ้าอยู่ริมคอก จึงกระโดดขึ้นไปบนหลังม้า แต่หารู้ไม่ว่าม้านั้นยังไม่พร้อมที่จะให้ขี่ มันรู้สึกหนักเหมือนมีอะไรอยู่บนหลัง มันตกใจและยากที่จะควบคุมตนเอง มันจึงวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปข้างหน้าอย่างไร้ทิศทาง ชายหนุ่มคนนั้นไม่รู้จะทำเช่นไร เขาได้แต่ตกใจ ม้านั้นได้มุ่งหน้าด้วยความรวดเร็วปานจรวด ทันใดนั้นเพื่อนของคนขี่ม้าเห็นเข้าจึงร้องถามว่า นี่เจ้าจะรีบไปไหนกัน ม้าของเจ้านี่มันช่างรวดเร็วจัง ข้าก็ไม่รู้ว่ามันจะรีบร้อนไปไหน เพราะตัวข้าไม่ได้บอกให้มันออกวิ่งเลย มันพาข้าไปเองตั้งหาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำการสิ่งใดต้องคิดให้รอบคอบ ถึงผลเสียที่จะตามมา พุทธภาษิต ผู้มีปัญญาพึงสร้างเกาะที่น้ำหลากมาท่วมไม่ได้ ด้วยความหมั่น ความไม่ประมาท ความสำรวมระวัง และความข่มใจ